ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับเอซังครับ กับบรรยากาศร้อนๆครับ เบิ่งบรรยากาศเลยครับ นี่ครับ อันนี้คือบรรยากาศข้างนอกครับ บรรยากาศร้อนเลยครับข้างนอกครับ บรรยากาศร้อนของเดือน เดือนหก เดือนหกของประเทศญี่ปุ่นครับผม ซึ่งมื้อนี้เอซังจะพามาเบิ่งค่าแก๊ส ค่าแก๊สของอากาศร้อนหรือว่าค่าแก๊สฤดู ฤดูร้อนของประเทศญี่ปุ่นครับผม ซึ่งเดือนนี้ก็เดือนหกนะครับเนาะ ซึ่งเดือนนี้ก็เดือนหกครับผม ค่าแก๊สเอซังแต่เอซังจะมาเปรียบเทียบระหว่างเดือนห้ากับเดือนหกครับผม ของเดือนห้านี่จะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยหก เยนครับผม สี่พัน อ่า เจ็ดพันสี่ร้อยหก เยนครับ ของเดือนหกก็คือของเดือนปัจจุบันของเดือนนี้อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด เยน ก็คือครึ่งต่อครึ่งครับผม หรือว่าครึ่งต่อครึ่งนะครับเนาะ ของ ของค่าแก๊ส เป็นหยังมันคือแพง เป็นหยังมันคือถูกครับผม ก็มันสิแพงนี่เพราะว่าส่วนมากประเทศญี่ปุ่นเฮาน่ะ อ่า ยามอาบน้ำจะใส่แก๊สนะครับเนาะ ใส่แก๊สในการ ในการอุ่นน้ำหรือในการต้มน้ำครับผม อย่างเช่นห้องเอซัง อ่า ยามเอซังอาบน้ำ อ่า เอซังก็สิต้องต้มน้ำอุ่น หรือว่าเฮ็ดให้น้ำมันอุ่น ก็คือต้องใส่แก๊สทุกอย่างครับผม เนี่ยครับ ก็คือปัจจัยหลักที่เฮ็ดให้ค่าแก๊สมันแพงครับผม และเดือนหกเนี่ย ที่ค่าแก๊ส อ่า ของเอซังถูก หรือว่ามัน มันก็อากาศร้อน เฮายามอาบน้ำ เฮาก็อาบน้ำเย็น เฮาก็บ่ได้ต้ม ต้มน้ำอาบ หรือบ่ได้ใส่แก๊สครับผม นี่ครับ ค่าแก๊สก็เลยถูกครับ เอซังอยู่มาก็เพิ่งจะเดือนนี้แหละครับ หน้าร้อน ร้อนคักอีหลีครับ ประมาณ สามสิบ องศาได้ครับผม ซึ่งเห็นค่าแก๊สก็เออตกใจครับ ค่าแก๊สลดลงแบบครึ่งต่อครึ่งเลยครับ แบบครึ่งต่อครึ่งเลยครับผม ค่าแก๊สลด จั่งใดก็ซอย อ่า ติดตาม ซอยกดไลค์ให้เอซังด้วยนะครับ มื้อนี้เอซังก็มาบอกพี่บอกน้องเกี่ยวกับค่าแก๊สของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งค่าแก๊สก็แพงครับผม คันตีเป็นเงินเฮาเดือนนี้ สามพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด เยน ตอนนี้ตีเป็นเงินเฮาก็ประมาณพัน พันบาทได้ครับผม ก็ประมาณพันบาทได้นะครับผม คลิปนี้เอซังก็ไปแล้วครับ อ่า ขอบคุณครับสำหรับการติดตามและการรับชมรับฟังครับผม ไปแล้วครับ